ว่าไปอีก
ครับเบิ่งวิธีการขึ้นต้นหมากของเพิ่น
อ่ะ
จำเขา
โอ้ย
จำเขาให้ข่อยไปขึ้นมะพร้าวไปใส่ย่างกะทินแล้วก็ตีต่ำลงมาแตก
มันต้อง
โอ้ยเขาด่า
มือแล้วขาบมีด
บ่บ่มีแนวอันเชือกปลาโอ้
ดีตัวประกาศปอกยาขึ้นขึ้นไป
อุ้ยน้องคือจางถีบแลนลุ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 
ข้าปอกยาขึ้นขวนกลุ่มอยู่ในปลายหมา
เพราะไงตอนลงเจ้าโดดโซ่เด้อข่อยสิถ่ายคลิป
ไปว่า
ว่าเบาบา
โอ้ยต้นเอานี่ก็หนัก
โอ้โห
โอ้
สุดยอด
เหลือเสื้อแจ้
โอ้ เหลือเสือแท้กองเสีย กองเสียและมือมือมือถ่าย มือกล้อง
เดี๋ยวจะไปขึ้น
กองเสียก็เยอะไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นก้นคืนหมากบัดนี้
บ่ปั้นได้
เอาที่หลังไปถ่ายเบิ่งตอนลงเด้อไป
เออ
เบิ่งตากล้อง จับตาคนบ่เคยเห็นคนขึ้นหมาก
โอ้แซงอันนี้งามด้วย
โอ้โหมันสูงแค่จนโดนเอง
แล้วมันซุกแห้งเอาอยู่เอาไปดูว่าเราสิผูกเสือกลงมา
ข่อยก็ว่าคือกัน
โอ้เราหิว
อุ้ยเจ้าเสียจังไดสองแซ่จัด
โอ้ย
ยี่สิบกิโลได้
โอ้
ธุรกิจซื้อมาก็ไม่ขาย
โอ้ธุรกิจซื้อหมาก
อันตรงโลบน้ำขาวๆไหนบัดคืนงาขามหมดดอกข่อยคืนน้ำเจ้า
ยกพ่วงเขา
อืมมึงเอ้ยจะแม่นน้องมึงเนาะ
คันเมียบ่คืนให้มันสิย่างได้ว่าติ
เออ
แต่แต่แม่นเมียเหยียบ
โอ้
แป้งมันก็กินหน่อยบ่ล่ะ
โอ้หลุดออกเลยวะ
โอ้ยข่อยสิเฮ็ดจังไดเออเอ้ยฉันถูกละไหวเนี่ย
ห่วงห่วงมาน้ำหน่อย
เออว่าห้ำใหญ่ใครอยู่
ห่วงอันอื่นดอก
ตอนคืนก็ก็บ่คืนน้ำลาวเด้ข่อยคืนน้ำลาวตอนลงน่ะ
ได้เบอร์เทียนเต็มรถ
เราก็ลูดเราเฮ็ดมือเฮ็ดมือโล่งๆลูดลงมาเลย
ไม่ใช่มัน
ให้สูงกว่านี้เด้
เจ้าก็เฮ็ดแบบนี้บ่
แบบนี้จะส่งอยู่
ต้นมันก็ติดติดกันเถื่อค่ะอ้อมสวนเขา
โดดใส่กันเลย
โอ้หลุดโอ้มัน
เอ้ยเป็นแม่เป็นแม่เป็นแม่จบ
หืม
มาแล้วเด้อเราซื้อลงแล้วนะพักก็จรวด พี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดนี่
ก็บีเอ็มอยู่ที่เอ็ด
มีเบรกมีเบรกมีเบรก
เป็น
ดิสเบรกพุ่น
เบรก
ยังเลยอื่น
เอาต้นอีกต้น
จริงแต่มันเดือดร้อนกูครอบครัวมึงก็เดือดร้อนครอบครัวกูก็เดือดร้อนคนข้าว่ากูที่เขากษัตริย์กู
เออเออ
นี่ก็คือการขึ้นมา
เสียงผู้วิพากษ์วิจารณ์ กองเชียร์ เป็นไดบ่คือขืนคนได้ขืนกกหมากอ่ะ
ขึ้นคนง่ายกว่า
ขึ้นงาขามแน่นอน
ขึ้นคนมีแห้งพร้อมเด้ ขึ้นต้นหมากมันบ่ได้
มัน